สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับจะพาเพื่อนๆนั้นมาดูรถตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากแบรนด์ไซโคนแบรนด์จากประเทศจีนที่ต้องบอกว่าณขณะนี้เนี่ยก็มีการจำหน่ายนะครับหลายๆรุ่นในประเทศไทย รวมถึงนะครับณวันนี้มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาซึ่งต้องบอกว่าเป็นแนวของรถแนวมินิไบค์ขี่ง่ายขี่สนุกนะครับกับแบรนด์ไซโคนที่มีชื่อรุ่นว่า Mini Panda ZS 150A คันนี้นั่นเองนะครับ สำหรับตัวของ Cyclone Mini Panda 150 นั้นมีคอนเซปต์ว่า Born to Play You Play with Attitude หรือว่าเกิดมาเพื่อเล่นเล่นแบบมีสไตล์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางแบรนด์ไซโคนเองนั้น ก็มีในเรื่องของศูนย์บริการนะครับครบวงจรจริงๆครับทั่วประเทศเลย รวมแล้วกว่า 300 แห่งนะครับ โดยจะมีในเรื่องของการร่วมกับแบรนด์ลิวก้าไซโคลนแล้วก็ซีเนโก้ครับที่สำคัญก็คือว่าในปีนี้เนี่ยทางไซโคนเองก็จะมีการเปิดศูนย์บริการอีกกว่า 10 แห่งนะครับทั่วประเทศนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ เราจะต้องมาทำความรู้จักกับแบรนด์ของไซโคนก่อนจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
สำหรับแบรนด์ไซโคลนนี้มีผู้ผลิตคือบริษัทจงเซิน Machinery Manufacturing จำกัดที่อยู่ภายใต้บริษัทแม่อย่างจงเซินกรุ๊ปที่มีชื่อเสียงมาจากการผลิตเครื่องยนต์ ปัจจุบันนั้นนะครับในเรื่องของยอดขายเครื่องยนต์ทั่วโลกเนี่ยมีมากถึง 3 ล้านเครื่องยนต์ต่อปีครับแล้วก็ยอดขายรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยกว่า 900,000 คันต่อปีครับและมีธุรกิจในเครือหลากหลายมากมาย โดยหลักๆจะประมาณ 80% ก็คือการจำหน่ายเครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์ซึ่งมีมากกว่า 100 ประเทศทั่วโลก เป็นตัวจริงครับสำหรับเรื่องของเครื่องยนต์ของจีน โดยเข้ามาทำตลาดที่ประเทศไทยนั้นในปี 2006 และในปี 2012 ก็ซื้อที่ดินที่อมตะซิตี้ที่ระยอง ในการสร้างโรงงานประกอบ และก็ปัจจุบันครับยังรับผลิตให้กับแบรนด์อื่นๆอีกด้วย ดังนั้นทำให้บริษัทที่ประเทศไทยที่เดิมนั้นมีการจำหน่ายรถเล็กก็ต้องหันมาทำจำหน่ายแบรนด์ไซโคนอย่างจริงจังมากขึ้น และแบรนด์ไซโคนนี้ก็มีมาเกือบ 10 ปีแล้วนะครับ โดยเฉพาะมีทุก segment ครับ อย่างซีรีส์ RX นั้นก็เป็นแนว Touring Adventure ซีรีส์ RA เป็นแนว Cruiser และซีรีส์ RT นั้นเป็นแนวสกูตเตอร์
เป็นยังไงกันบ้างครับ ในเรื่องของแบรนด์ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งพอสมควรนะครับจากประเทศจีน ซึ่งก็มาตั้งถิ่นฐานนะครับในการผลิตอยู่ที่ประเทศไทยรวมถึงว่ามีการส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันกับว่าตัวของมินิไบค์คันนี้เนี่ยมันเจ๋งอย่างไรนะครับ เริ่มต้นก่อนนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ตอนแรกที่เห็นก็ดูแปลกๆตาดี เพราะว่าดูแล้วมันเป็นสไตล์ที่เรียกว่าง่ายๆเลยว่ามันกวนตีนดีนะครับหรือว่ามีสไตล์ที่ไม่เหมือนใครนะฮะเพราะว่าเป็นมินิไบค์ที่มีโลโก้แพนด้าขึ้นมานะครับเหตุผลหลักๆเลยก็คือว่าตัวของแพนด้านั้นเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของประเทศจีนเลยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาตัวของโลโก้ของรูปหมีแพนด้าเนี่ยขึ้นมาแล้วก็มาเป็นรุ่นรุ่นนี้นะครับก็คือรุ่นของมินิแพนด้า 50 นั่นเองนะครับเริ่มต้นก่อนก็คือในเรื่องของรูปทรงครับรูปทรงจริงๆแล้วเนี่ยก็จัดว่าเป็นมินิไบค์ที่ผสมผสานในเรื่องของความเป็น modern classic เอาไว้นะครับก็คือรถนั้นขี่แบบเดิมๆก็หล่อได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนั้นอยากจะเอาไปทำการ custom ก็สามารถที่จะทำได้เลยเพราะว่าตัวของรถนั้นสามารถที่จะถอดนู่นถอดนี่ถอดนั่นได้นะครับแล้วก็ผมดูแล้วเนี่ยมันเป็นรถที่แต่งไม่ยากเลยจะแต่งในรูปแบบไหนก็น่าจะแต่งได้หรือว่าจะขี่เดิมๆผมก็ว่ามันหล่ออยู่นะครับเอาละครับทีนี้ตัวของรถนั้นที่ต้องบอกว่า มันแปลกตาหรือว่ามันดูแล้วมันเฮ้ยมันมีสไตล์ของมันนะครับก็คือเรื่องของการออกแบบรูปทรงหรือว่ารูปลักษณ์ของเขานะครับเริ่มต้นก่อนครับที่ผมมองแล้วว่ามันกวนๆดีก็คือในเรื่องของตัวของไฟหน้านะครับจะเห็นได้ว่าตัวของไฟหน้านั้นทำมาเนี่ยเป็นโคมไฟแบบทรงกลมเลยนะครับแต่ว่าตัวกลมๆแบบนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสว่างพอสมควรนะครับกับการเปิดเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีตัวของไฟที่เป็นไฟลูกแก้วหรือว่าไฟโปรเจคเตอร์นะครับส่วนรอบๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของตัว daytime lighting ที่พอมองแล้ว มันดูเด่นเลยนะครับไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวของไฟสูงเองก็เป็นไฟที่เป็นตัวของ LED ที่มีโคมไฟตัวโปรเจคเตอร์ฉะนั้นในเรื่องของไฟเนี่ยหายห่วงครับกับแบรนด์นี้ไฟสว่างพอสมควรเลยนะครับรวมถึงดีไซน์ครับไฟหน้าว่าแจ๋วๆแล้วเนี่ยผมชอบมากเลยก็คือตัวของไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวเนี่ยทำออกมาเนี่ยเป็นลักษณะของไฟกลม bullet นะครับแต่ว่าเป็นไฟที่เป็นไฟ LED ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีขนาดเล็กกระทัดรัดแต่ว่าดูแล้วมันเป็นดีไซน์ที่ดูดีอะนะฮะแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับลองโยกดูแล้วก็ถือว่าแน่นหนาพอสมควรเลยนะฮะอันนี้ก็คือในเรื่องของตัวของไฟที่เป็นชุดหน้าที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยดูแล้วมันมีสไตล์ที่แบบว่าไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะครับต่อไปครับพูดถึงไฟก็ขอไปในเรื่องของตัวไฟท้ายกันหน่อยหนึ่งไฟท้ายที่ออกแบบมานะครับก็จะเห็นได้ว่าแอบใต้เบาะนะครับแต่ว่ามีความสว่างชัดเจนเลยตัวของไฟนั้นก็เป็นไฟ LED เหมือนกันนะครับอย่างที่เราเห็นก็คือมันเป็นไฟ LED ที่ขนาดเล็กมากไม่ใหญ่โตมากมายนักนะครับรวมถึงตัวของไฟเลี้ยวด้านหลังครับไฟเลี้ยวด้านหลังนั้นถูกย้ายครับมาอยู่ที่บริเวณของตัวกันดีดหรือว่ากันโคลนด้านล่างนะครับพร้อมกับตัวของการติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนที่อยู่ด้านล่างซึ่งจริงๆแล้วตำแหน่งนี้ก็ถือว่าสว่างพอสมควรนะครับมองเห็นชัดเจนเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาไปทำการ custom เราก็สามารถที่จะถอดตัวของกันดีดกันโคลนออกได้แล้วก็เปลี่ยนตัวของไฟท้ายหรือว่าไฟเลี้ยวเนี่ยให้มันเป็นไฟเลี้ยวแอบก็ได้นะครับอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของเพื่อนๆเลยนะครับแต่ว่าเดิมๆผมก็ว่ามันดูดีอันนี้ผมชอบนะในเรื่องของดีไซน์ของตัวของไฟเลี้ยวนะครับอ่ะมาดูกันต่อครับหลังจากนั้นครับจุดเด่นอีกข้อหนึ่งเลยก็คือตัวที่เป็นถังน้ำมันครับ จะเห็นได้ว่าถังน้ำมันนั้นมีขนาดที่ดูใหญ่โตนะครับดูกลมๆบล็อกๆเลยนะครับแล้วก็มีความน่ารักก็คือตัวของโลโก้ที่เป็นโลโก้ของหน้าแพนด้าซึ่งแน่นอนมันคือสัญลักษณ์ประจำชาติของประเทศจีนก็ดูแล้วมันก็ดูเท่ดีพร้อมกับตัวของโลโก้ของคำว่าไซโคลนก็คือแบรนด์ไซโคลนนั่นเองนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับตัวของ ฝาถังน้ำมันนะครับเข้าใจว่ามันจะเป็นลักษณะคือแบบว่าใช้บิดหรือว่าใช้หมุนแต่จริงๆไม่ใช่นะครับมันเป็นฝาแบบเอาไว้ครอบปิดนะครับเวลาที่จะเติมน้ำมันเนี่ยเราต้องเปิดฝาออกมาครับแล้วก็ดึงกุญแจมาเสียบนะครับแล้วก็เปิดถังแบบนี้นะฮะแค่นี้เองนะครับซึ่งก็ การออกแบบก็ดูไม่เหมือนใครดีนะครับเวลาที่เราทำการปิดฝามันก็คือกดปึ๊บเข้าไปแค่นี้เองนะครับแล้วก็ปิดฝาครอบแค่นี้นะฮะกันในเรื่องของน้ำเข้ามาที่รูกุญแจก็ดีนะครับถือว่าโอเคเลยตัวของกุญแจก็น่ารักดีนะครับเนี่ยฮะตัวกุญแจ ก็จะมีตัวที่เป็นดอกกุญแจจริงซึ่งก็จะมีโลโก้ของมินิแพนด้าอยู่นะครับแบบนี้รวมถึงก็จะมีตัวดอกกุญแจสำรองแถมมาให้อีกหนึ่งดอกนะครับถามว่ามีไว้ทำอะไรก็คือมีไว้เปิดรถให้มันติดมีไว้เปิดถังน้ำมันแล้วก็มีเอาไว้สำหรับการเปิดในเรื่องของเบาะนะครับใต้เบาะเปิดออกมานี่แค่นี้เองเพื่อที่จะทำการ service นะครับก็คือเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนฟิวส์หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าเราเข้าใจในเรื่องของตัวของรถในรูปแบบนี้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าโอเค ออกแบบมาก็ใช้งานแบบง่ายๆ simply simply simple simple นะครับ ประมาณนี้นะฮะจากที่เราเห็นนะครับตัวถังน้ำมันเนี่ยมองลงไปด้านล่างนะครับก็จะมีตัวของคล้ายๆกับอารมณ์การครอบกรองเห็นไหม เป็นกรองหลอกนะครับจริงๆก็คือครอบเอาไว้2ฝั่งมีโลโก้นะครับเป็นลายสกอตนะครับพร้อมกับคำว่า Ride Free ขี่แบบอิสระอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งแต่ละรุ่นก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งอันนี้เป็นตัวของฝาครอบหลอกนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรด้านข้างก็เป็นตัวของพลาสติกปิดนะฮะอยู่บริเวณนี้ข้างในก็จะเป็นตัวของปั๊มกระทุ้งนะครับปั๊มเบรกหลังเป็นตัวนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในเรื่องของรูปทรงเนี่ยมันก็จัดเป็นมินิไบค์ที่มีความใหญ่ในระดับของมินิไบค์นิดนึงนะครับเพราะว่า พอมองภาพรวมเนี่ยมันดูอ้วนๆดีนะครับแต่ว่าเวลาที่ขึ้นคล่อมจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับขาเนี่ยแบบถึงๆเลย รวมถึงตัวของเบาะก็นั่งสบายนะครับเบาะออกแบบมาเนี่ยให้สามารถที่จะให้คนซ้อนเนี่ยนั่งได้แบบเหลือๆเลยนะครับพักเท้าหลังก็โอเคนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวของพักเท้าเนี่ยให้มาก็คือเป็นพักเท้าอลูมิเนียมทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็มองไปด้านหลังหน่อยนึงก็คือตัวของมือจับ มือจับนี่ให้มาแบบว่าโคตรแข็งแรงนะครับสามารถที่จะจับแล้วก็ยกรถได้เลย สบายๆนะครับแข็งแรง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบสไตล์นี้เราก็สามารถที่จะทำการถอดได้เพราะว่าเขาก็จะมี ตัวของน็อตหกเหลี่ยมเบอร์6นะครับถอดปึ้ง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 ดึงออกได้เลยนะฮะอันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าคุณจะเอาไปตกแต่งในรูปแบบไหนนะครับรวมถึงจะเห็นได้ว่าตัวของท่อไอเสียนะครับก็จะเป็นท่อลักษณะคือเป็นท่อยกมาอยู่ข้างๆนะครับให้เป็นลักษณะของอารมณ์ที่แบบว่าไม่ได้เป็นท่อเหมือนชาวบ้านเขาเอาไว้สำหรับการลุยน้ำได้ในระดับหนึ่งก็ว่าได้นะครับอันนี้ก็คือดีไซน์ที่ออกแบบมาแล้วก็ดูเฮ้ยมันดูเท่ดีนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองแล้วผมชอบมากเลยครับก็คือในเรื่องของล้อแม็กครับเมื่อก่อนเนี่ยสมัยเมื่อสัก10กว่าปีก่อนเนี่ยล้อแม็กที่เป็นล้อแม็กลายตันเนี่ยมันฮิตมากเนอะณขณะนี้เนี่ยตัวของ Cyclone Mini Panda เองก็จับเอาตัวของล้อแม็กลายตันเอามาใส่ให้นะครับพร้อมกับการใส่ในเรื่องของตัวกราฟิกสีแดงลงไปนะครับก็ดูแล้วมันทำให้รถคันนี้เนี่ยดูบึกบึนแข็งแรงอารมณ์แบบแพนด้าเลยนะฮะถามว่าหนักหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ลองยกดูก็ไม่ได้หนักมากมายนะครับโดยตัวของล้อเนี่ยจะเป็นล้อขนาด 12 นิ้วครับหน้า 12 หลัง 12 นะครับโดยที่ด้านหน้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ 130 70 ด้านหลังก็จะเป็น 130 70 เท่ากันนะครับนั่นหมายความว่าในเรื่องของตัวล้อเองเนี่ยเป็นล้อขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับอ้วนกลมใหญ่เลยเพื่อที่จะทำให้รถคันนี้เนี่ยมันดูแล้วบึกบึนมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับภาพรวมของตัวที่เป็นรถมินิแพนด้า150นะครับและเมื่อกี้นี้พูดถึงคำว่า150แน่นอนครับในเรื่องของความถึกทนของเขาครับมันก็คือตัวของเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ของตัว Mini Panda นั้นเป็นเครื่องยนต์ขนาด 150 ซีซีนะครับเป็นหัวฉีดนะครับซึ่งเป็นลูกสูบแนวตั้งเป็นเสื้อตั้งนะครับซึ่งให้ในเรื่องของความทนทานอย่างมากๆเลยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าทางโรงงานของไซโคลนเองเนี่ยก็ได้มีการผลิตแล้วก็ทำขึ้นมานะครับแล้วก็นำเอามาใส่ในตัวของ Mini Panda นะครับคืออัตราเร่งเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าติดมือนะครับขี่ง่ายแล้วก็ตัวของชุดคลัตช์เองเนี่ยนะครับก็บีบมันนิ่มดีดนิ้วเดียวได้ฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นมิตรกับคนที่แบบว่าอยากจะเริ่มขี่รถที่เป็นรถคลัตช์แล้วกลัวว่าคลัตช์แข็งขี่ไม่ได้นะครับมันขี่ได้ที่สำคัญก็คือว่ามันเป็นรถที่เป็นเครื่อง 5 เกียร์ด้วยฉะนั้นเนี่ยก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนะครับโดยที่ 1 2 3 4เนี่ยอัตราเร่งถือว่าดีนะครับขึ้นได้ดีมากเลยเกียร์ 5 นั้นเป็นเกียร์ลอยๆครับก็คือเป็นเกียร์ touring หรือว่าเอาไว้สำหรับการขี่ทางไกลประหยัดน้ำมันนะครับเอาเป็นว่าในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเครื่องที่เขาทำมาแล้วให้ใช้งานได้แบบสมบุกสมบันทนทานนะครับที่สำคัญคือมีอะไหล่รองรับหมดอันนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเขาก็ตั้งใจที่จะทำในเรื่องของตลาดที่ เป็นตลาดของเมืองไทยให้มันดูแล้วมันมีคลาสมากขึ้นนะครับเมื่อกี้นี้เราพูดทั้งภาพรวมแล้วผมลืมอีกอย่างหนึ่งไปก็คือในเรื่องของระบบช่วงล่าง ช่วงล่างเนี่ยทางไซโคลนเองเนี่ยใส่มาให้กับเจ้ามินิแพนด้าเนี่ยก็คือด้านหน้าเนี่ยเป็นโช้คอัพ upside down จากโรงงานนะครับซึ่งการ setting นั้นก็ถือว่าโอเคครับนุ่มนวลนะครับไม่กระด้างเพราะว่าสังเกตได้ว่า เนี่ยครับเบรกรถเปล่าๆเนี่ยยังยวบๆเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้จัดว่าเป็นรถที่ยวบยาบนุ่มนิ่มเกินไปนะครับเอาเป็นว่ามันขี่แล้วมันสบายมันไม่มีคำว่าเหนื่อยนะครับกับการที่แบบว่าแบบโช้คอัพแข็งกระแทกมือขึ้นมือตลอดเวลามันก็เลยเหมาะกับคนที่แบบว่าอาจจะขี่รถแบบไม่อยากจะขี่แบบทรมานน่ะขี่สบายๆมันก็ขี่ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าโช้คอัพหน้าก็ถือว่าโอเคโช้คอัพหลังครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับในเรื่องของการ setting โช้คอัพหลังก็เมื่อกี้นี่ลองขี่ดูโช้คอัพหลังเนี่ยก็ถือว่านุ่มนะครับเนี่ยครับนุ่มนวลเลย แต่ก็เวลาขี่ทั้งหมดเนี่ยเวลาที่เราเอาน้ำหนักตัวกดลงไปเนี่ยก็กลายเป็นว่ารถเนี่ยไม่ได้ย้วยเกินไปนะครับเพราะว่ามันจะพอดีกับค่าที่เขามีการ setting เอาไว้นะครับซึ่งโช้คอัพหลังนั้นสามารถที่จะตั้งค่าความแข็งความอ่อนได้ด้วยนะครับก็คือตั้งค่า preload โดยการไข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 เพื่อที่จะให้ค่า K ของสปริงนั้นมันแข็งขึ้นหรือว่านุ่มขึ้นได้นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาก็พยายามที่จะทำให้คนที่อยากจะได้เจ้า CycloneMiniPanda เนี่ยได้ขี่แล้วมีความสุขเพราะว่า มันสามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการ setting ของตัวเราเองได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวโช้คอัพเองก็ดีนะครับอาจจะน้ำหนักตัวคนขี่หนักเกินไปก็อาจจะต้องปรับให้แข็งขึ้นหรือว่าถ้าเกิดว่าคนขี่นั้นอาจจะเป็นตัวเบาๆเป็นผู้หญิงก็ปรับให้มันนุ่มนวลนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตัวของ handlebar หรือว่าแฮนด์เนี่ยก็สามารถที่จะปรับระดับได้นะครับปรับให้มันเข้ามาหาตัวเราก็ได้หรือว่าไปข้างหน้าได้เป็นลักษณะของตัวแฮนด์ปีกนกนั่นเองนะครับ เอานอกเหนือจากนั้นครับดีไซน์ที่ผมชอบต่อไปครับก็คือในเรื่องของระบบเบรกนะครับเป็นรถมินิไบค์ที่มี Dual ABS มาจากโรงงานก็คือมี ABS ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงในเรื่องของการเบรกแล้วล้อล็อกไม่ต้องห่วงครับมันโอเคเลยมันเบรกดีเมื่อกี้นี่ลองเบรกแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับในเรื่องของระบบเบรกนั้นก็จะเห็นได้ว่าตัวของดิสหน้านั้นเป็น2 pot ครับส่วนดิสหลังนั้นเป็น pot เดียวจานเป็นจานระบายครับที่สำคัญก็คือว่าตัวของสายเบรกทั้งหมดนั้นจะเป็นสายถักนะครับทั้งหน้าแล้วก็หลังก็ถือว่าให้ความสำคัญแล้วก็ให้ในเรื่องของ option มาแบบไม่กักเลยครับรวมถึงมีดีไซน์ครับของตัวที่เป็นตัวกระปุกนะฮะกระปุกของตัว ปั๊มบน ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าดีไซน์แบบนี้มีในรุ่นไหนนะครับแต่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นปั๊มบนทรงกลมแล้วก็มีใสๆด้วยนะครับก็คือเป็น เขาเรียกว่ายังไงอะสามารถที่จะมองในเรื่องของระดับน้ำมันเบรกได้ดูสีน้ำมันเบรกได้แล้วดีไซน์ก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเพราะว่าคนอื่นเขาเป็นทรงเหลี่ยมกันหมดแต่ว่าเจ้ามินิแพนด้าเป็นทรงกลมมาให้จากโรงงานนะครับมาควบคู่กับตัวของกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างก็มาเป็นทรงกลมซึ่งก็ถือว่าใสๆเลยนะครับสวยๆเลย อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ทางไซโคลนนั้นออกแบบมาให้กับเจ้ามินิแพนด้า150นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ดูแล้วโอเคเท่ดีก็คือในเรื่องของตัวเรือนไมล์ครับ เรือนไมล์ของ Cyclone Mini Panda 150 นั้นเป็นไมล์ทรงกลมนะครับเป็นรูปแบบของสไตล์เรโทรนะฮะวินเทจแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็น ทรงกลมที่ใช้ในเรื่องของตัว LCD เป็นหลัก ฉะนั้นเนี่ยมาตรวัดทั้งหมดมองง่ายเพราะว่าเป็นไฟ LCD มานะครับแล้วก็เป็นลักษณะของดิจิตอลหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วก็ดีนะครับเป็นเรื่องของทริปก็ดีนะครับเรื่องของเกจ์น้ำมันก็ดีหรือแม้กระทั่งตัวของวัดรอบเองก็จะมีวัดรอบเป็นลักษณะของดิจิตอลเข็มปืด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 ไปนะครับแล้วก็ตัวของ Cyclone Mini Panda 150 นั้นจะมีตัวของตำแหน่งบอกเกียร์ด้วยนะครับก็คือเป็นไฟบอกเกียร์เวลาเราขี่เราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหลงว่าเข้า1เข้า2เข้า3เข้า4อะไรกันก็มองไปเห็นชัดเจนเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย แสงแรงมากนะครับแดดแข็งมากเลยแต่ผมก็สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดเจนว่าณขณะนี้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยทดสอบไปแล้ว168 โลนะครับแล้วก็มีในเรื่องของเกียร์ว่างอยู่มีในเรื่องของไฟส่องสว่างอยู่นะครับประมาณนี้
ที่สำคัญนะครับตัวของ Mini Panda 150 นั้นเป็นมินิไบค์ที่มีระบบ traction control ให้มาจากโรงงานครับซึ่งสามารถที่จะเลือกเปิดหรือว่าเลือกปิดก็ได้นะครับโดยค่าเริ่มต้นนั้นก็จะให้มาเป็นลักษณะของการเปิดใช้งานถ้าต้องการที่จะปิดครับก็คือกดที่ตัวของประกับข้างซ้ายกดลงล่างครับกดค้างไว้ traction ก็จะทำการปิดทำงานนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งถือว่าให้มาคุ้มค่ามากๆครับ
ตัวของประกับนะครับประกับของ Cyclone Mini Panda นั้นก็ให้มาแบบง่ายๆไม่ได้มีอะไรมากมายก็คือตัวของประกับข้างซ้ายนั้นจะมีตัวของไฟพาสนะครับไฟฝูงไฟพาสก็เวลาขี่ไปปั๊บก็ตึ๊บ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 ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวของปุ่มประกับด้านบนนะครับจะมีตัว M อยู่ M นี่ก็คือย่อมาจากเมนูครับเมื่อเรากดไปปั๊บก็จะเป็นเมนูวนไปวนมาว่าณขณะนี้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยวิ่งเป็น ODO ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็วิ่งจริงๆเนี่ยณขณะนี้เวลาที่กด reset ก็คือกดค้างไปด้านหน้ามันก็ reset ให้มีแค่นี้แหละครับวิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วก็มีแต่ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็จะมีไฟ Emergency อยู่ที่ประกับข้างขวาครับ กดไปปั๊บก็จะเป็นไฟ Emergency ปึ๊บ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 ตัวของปุ่ม Push Start นะครับกด Start ประมาณนี้แล้วก็ปุ่ม Run Off ครับดับเครื่องกดปึ๊บเข้าไปก็จบแค่นี้เองนะครับ
และที่สำคัญก็คือว่าบริเวณด้านหน้าครับใต้ของเรือนไมล์จะมีตัวของซ็อกเก็ตที่เป็น USB Type A มาให้อีก 2 ล็อกนะครับนั่นหมายความว่าจะสามารถที่จะใช้ในการชาร์จมือถือหรือว่าชาร์จกล้องในระหว่างเดินทางได้ตลอดก็ถือว่าโอเคเลยครับ
ภาพรวมของรถคันนี้ครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วณขณะนี้เนี่ยแน่นอนกระแสของรถที่เป็นแนวมินิไบค์เนี่ยมันอาจจะมีแค่ไม่กี่แบรนด์นะครับในประเทศไทยที่มีจำหน่ายณปัจจุบันอยู่นะครับแต่ว่าอย่าลืมครับว่าตัวของ Cyclone Mini Panda เองเนี่ยเขาทำมาเนี่ยคือให้ ออปชั่นมาเต็มนะครับแล้วก็ให้มาในเรื่องของราคาที่สามารถจับต้องได้เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับราคาเปิดตัวมาเป็นราคาแนะนำพร้อมส่วนลดเนี่ยอยู่แค่ 69,900 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าราคาไม่ได้แรงมากมายนักนะครับที่สำคัญก็คือว่าจะมี warranty ครับ3 ปีหรือว่า 30,000 โลนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าอะไรถึงก่อนก็ว่ากันไปนะครับรวมถึงจะมีผู้ช่วยส่วนตัวบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับหรือว่า Cyclone Assistant นานถึง 2 ปีอีกด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่น่าประทับใจมากก็คือในเรื่องของการสั่งอะไหล่ครับเพราะว่าเขามีโรงงานมีโกดังมีสต็อกอยู่ที่เมืองไทยนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ารถมีปัญหาปั๊บเนี่ยเข้าหา dealer ปั๊บเนี่ยเขาจะรีบมีสายด่วน Delivery เนี่ยวิ่งนะครับจากที่โรงงานเนี่ยเอามาส่งให้ที่ศูนย์บริการกว่า 300 แห่งทั่วประเทศทันทีซึ่งตรงนี้ก็คือความประทับใจครับที่ทางไซโคลนนั้นอยากจะให้คนไทยนั้นได้เปิดใจกับแบรนด์จีนอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่มีการขายมายาวนานมากกว่า 18 ปีในประเทศไทยกับแบรนด์ที่ชื่อว่าไซโคลนครับฉะนั้นก็ถือว่ามั่นใจได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบในเรื่องของสไตล์ที่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่ามันก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าขี่ดีเพราะว่าขี่ไปคนก็จะมองว่าเฮ้ยรถอะไรวะเฮ้ยมันกวนตีนดีว่ะอันนี้พูดจริงๆนะเพราะว่าเมื่อกี้นี่ขี่ดูก็มีคนมองอยู่นะครับเพราะว่าจังหวะที่ผมเอามารีวิวเนี่ยรถยังไม่มีการเปิดตัวจำหน่ายในประเทศไทยนะครับก็เลยได้มีโอกาสเอามาขี่เอามาลองใช้จริงๆนะครับเอาไปว่าผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันว่าในการขับขี่ feeling ของรถคันนี้เนี่ยขี่ง่ายเครื่องตอบโจทย์ในเรื่องของการต่อเกียร์แรง torque ดีช่วงล่างนุ่มนวลเบรกดีมี ABS มาช่วยเหลือในเรื่องของการเบรกแล้วกันล้อล็อกนะครับแล้วก็ดีไซน์รูปทรงที่ไม่เหมือนใครอยากจะเอาไปแต่งเพิ่มเติมอย่างไรก็แล้วแต่คุณหรือว่าจะขี่เดิมๆผมก็เชื่อว่ามันเป็นรถที่สะดุดสายตาบนท้องถนนอย่างแน่นอนนะครับกับเจ้า CYCLONE MINIPANDA 150A นะครับตอนนี้ครับมีจำหน่ายทั้งหมดด้วยกัน3สีครับสีแรกครับก็คือสีคันนี้เลยครับสี Digital Blue ครับตามต่อด้วยสีขาวที่เป็นสี Adventure White นะครับแล้วก็ตามด้วย Timeless White ครับก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนรวมถึงรถคันนี้เองเนี่ยก็จะได้มีทาง dealer นะครับทั่วประเทศเนี่ยที่ทางแบรนด์ไซโคลนเนี่ยได้นำเอาไปให้ทดสอบกันแล้วถึงที่โชว์รูมเลยว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างมันตอบโจทย์ยังไงบ้างนะครับโดยรวมๆแล้วก็เขาบอกว่าดีเพียงแต่ว่าดีไซน์มันดูแปลกตาไปแต่สำหรับผมผมมองว่านี่แหละครับการแหวกแนวครับไม่เหมือนชาวบ้านอินดี้เพราะว่าไปแต่งเหมือนเขาก็กลายเป็นว่าโอ้ยก๊อปปี้เขาแต่พอออกมาแบบนี้เออว่ะรถของกูมีสไตล์เว้ยซึ่งมันขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบรถที่แบบว่ามีเอกลักษณ์มีสไตล์เอาไปแต่งสนุกสนานได้นะครับแล้วก็ขี่แบบมันๆได้มี warranty ดีๆผมบอกเลยว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับก็ขึ้นอยู่กับผู้บริโภคหรือว่าเพื่อนๆที่รับชมอยู่ขณะนี้แหละว่าสนใจหรือเปล่าถ้าสนใจนะครับก็ลองไปดูกันได้ที่ศูนย์ของทางไซโคลนนะครับทั่วประเทศกว่า 300 แห่งนะครับเอาเป็นว่ามันเป็นรถที่ดูเท่ดีสำหรับผมนะครับแล้วก็ขี่สนุกดีนะครับ โอเคครับ โอกาสหน้าก็คงจะได้มีโอกาสมารีวิวอีกนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปอาจจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่หลายๆคนไม่ค่อยได้รู้จัก แต่ผมก็มองว่ามันก็เป็นรถที่ถ้าผมเปิดใจลองรีวิวดูแล้วมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยครับ เวลาหมดแล้วครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่แล้วกันครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ